เคยลองเปิดแผนที่แล้วจินตนาการตามไหมคะว่า ถ้ามีเส้นวงกลมขีดจากชายแดนประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาเนี่ย วงกลมนั้นจะไปสุดที่ตรงไหน
อืม ก็น่าคิดนะครับ
วันนี้เราจะมาทำแบบนั้นกันเลยค่ะ เราได้ข้อมูลที่น่าสนใจมากชิ้นหนึ่งมา เป็นการวิเคราะห์รัศมีการยิงของอาวุธหนักจากฝั่งกัมพูชา ที่ฉายภาพลงบนแผนที่ประเทศไทยแบบชัดๆเลย
ใช่ครับ เป็นการวิเคราะห์จากเพจ Mid Earth M I T R E A R T H ที่เขาเอาข้อมูลพิสัยทำการของอาวุธ มาวางทาบลงบน Google Map ซึ่งมัน เอ่อ มันเปลี่ยนเรื่องที่ดูไกลตัวอย่างแสนยานุภาพทางทหาร ให้กลายเป็นภาพที่เห็นแล้วเข้าใจได้ทันทีเลยนะครับ
ใช่ค่ะว่ามันส่งผลกระทบเชิงภูมิศาสตร์กับพื้นที่ไหนได้บ้าง
เป็นการคุยที่น่าสนใจมากครับวันนี้
แน่นอนค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้คือจะมาค่อยๆ แกะรอยวงกลมนี้ไปทีละชั้น จากชายแดนเข้าสู่ใจกลางประเทศ แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ คือเราจะมาถกกันว่า ภาพที่เราเห็นบนแผนที่นี้ มันบอกอะไรเราจริง
และมีอะไรที่มันไม่ได้บอกเราบ้าง
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งอาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำไป
ประเด็นหลังนี้สำคัญมากครับ เพราะการดูแผนที่อย่างเดียว อาจทำให้เราได้ภาพที่ไม่สมบูรณ์ การทำความเข้าใจบริบทที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังแผนที่ คือหัวใจของการวิเคราะห์เรื่องนี้เลย
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่วงในสุดกันก่อนเลยดีไหมคะ พื้นที่ชายแดนระยะประชิด
ครับผม
ในข้อมูลระบุว่าพิสัยยิงช่วง ศูนย์ถึงยี่สิบ กิโลเมตรจะกระทบแค่ส่วนน้อยของจังหวัดชายแดนเท่านั้น ซึ่งก็คือตราด จันทบุรี สระแก้ว บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานีค่ะ
ซึ่งถ้าพูดในภาษาความมั่นคงนะครับ อันนี้คือพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นแนวปะทะ หรือ buffer zone โดยธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อ
เป็นพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายคาดการไว้อยู่แล้วว่า จะอยู่ในระยะทำการของอาวุธพิสัยใกล้ทั่วไป เช่นปืนใหญ่หรือจรวดขนาดเล็ก เป็นเรื่องที่เอ่ออยู่ในการคำนวณตามปกติครับ
ก็คือเป็นโซนที่ไม่ได้น่าประหลาดใจสำหรับคนที่ติดตามเรื่องการทหาร แต่พอขยับวงออกไปอีกนิด ที่ระยะ ยี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร ภาพมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ข้อมูลบอกว่ารัศมีนี้จะครอบคลุมพื้นที่กว่าครึ่งของจังหวัดเดิมที่ว่ามาทั้งหมดเลย
ใช่ครับ คือพอขยับมาถึง ห้าสิบ กิโลเมตรนี่แหละครับ ที่ความหมายมันเปลี่ยนไป จากแค่พื้นที่ชายขอบ กลายเป็นว่าตัวอำเภอเมืองของบางจังหวัดเริ่มเข้ามาอยู่ในระยะทำการแล้ว
อืม
นั่นหมายถึงศูนย์ราชการ ชุมชนหนาแน่น แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญ เริ่มเข้ามาอยู่ในขอบเขตของความเสี่ยงทางทฤษฎีแล้วครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนกับเปลี่ยนจากสนามรบในพื้นที่โล่ง มาเป็นพื้นที่ที่มีเป้าหมายที่มีความสำคัญมากขึ้น
ถูกต้องครับ
เอาละค่ะ เราเพิ่งผ่านโซนที่เราคาดการณ์ได้ไป และนี่คือจุดที่เรื่องมันน่าสนใจขึ้นมาจริง ๆ
เป็นโซนที่ทำให้หลายคนต้องหันมามองแผนที่นี้อย่างจริงจังเลยทีเดียว
เพราะเมื่อเราขยับออกไปที่ระยะ ห้าสิบ ถึง ร้อย กิโลเมตร ดิฉันต้องยอมรับเลยว่า ตอนเห็นข้อมูลนี้ครั้งแรก ก็มีอึ้งไปเหมือนกัน
ครับ
ไม่เคยนึกเลยว่าจะมาอยู่ในบริบทนี้อย่างเช่น ระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทราปราจีนบุรี และที่สำคัญคือ นครราชสีมาค่ะ
นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของการวิเคราะห์นี้เลยครับ การที่ชื่อของระยองและชลบุรีปรากฏขึ้นมาในรัศมีร้อยกิโลเมตรเนี่ย มันยกระดับประเด็นจากการเป็นปัญหาความมั่นคงชายแดน
อือหือ
ไปสู่ประเด็นความมั่นคงระดับยุทธศาสตร์ของชาติทันที
ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะทำไมการแตะถึง สอง จังหวัดนี้ถึงเปลี่ยนเกมไปได้ขนาดนั้นเลย
เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นคือที่ตั้งของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ครับ
อ๋อ อี ซี
มันคือหัวใจของอุตสาหกรรมยุคใหม่ของประเทศเลย เป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการส่งออก มีการลงทุนจากต่างชาติมหาศาล พูดง่ายๆ คือมันเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของไทยเลยครับ
แดนแล้ว แต่เป็นการเล็งมาที่คลังสมบัติของประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ตรงมากครับ การที่พิสัยอาวุธในทางทฤษฎีสามารถคุกคามพื้นที่เศรษฐกิจหลักได้ ย่อมเปลี่ยนสมการในการวางแผนป้องกันประเทศไปโดยสิ้นเชิง
แล้วอะไรที่ทำให้รัศมีมันมาได้ไกลขนาดนี้คะ
ก็เพราะอาวุธที่แหล่งข้อมูลอ้างถึงอย่างระบบจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ของจีนที่กัมพูชามีประจำการอยู่ ซึ่งคือถูกออกแบบมาให้มีระยะยิงไกลเป็นพิเศษครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ พอเราดูแผนที่ในโซนนี้ทั้งปราจีนบุรี นครราชสีมา มันมีแนวเทือกเขาใหญ่กั้นอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ครับผม
การวาดวงกลมง่ายๆ แบบนี้ มันได้คำนึงถึงกำแพงธรรมชาติขนาดมหึมานี้ด้วยหรือเปล่าคะ
นั่นเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมาก และชี้ให้เห็นข้อจำกัดข้อแรกที่สำคัญที่สุดของการวิเคราะห์นี้เลยครับ
ค่ะ
คือมันเป็นการประเมินแบบ สอง มิติ เหมือนเรามองโลกจากมุมบนอย่างเดียว ไม่ได้คำนึงถึงมิติที่ สาม คือความสูงต่ำของภูมิประเทศ
อ๋อ ที่อาจจะมีเงาหรือจุดบอดที่เกิดจากภูเขาบดบังอยู่ ซึ่งอาวุธอาจจะยิงไปไม่ถึงก็ได้
ถูกต้องครับ มันอาจจะไม่ใช่วงกลมที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นรูปทรงที่ไม่แน่นอน ตามสภาพภูมิประเทศจริง ซึ่งนี่เป็นปัจจัยที่ต้องนำมาพิจารณาเสมอ เมื่อดูแผนที่ลักษณะนี้ครับ
โอเคค่ะ เริ่มเห็นภาพที่ซับซ้อนขึ้นแล้ว งั้นเราไปดูให้สุดทางเลยดีกว่า วงรัศมีชั้นนอกสุด ที่แสดงศักยภาพสูงสุดในทางทฤษฎี ข้อมูลนี้พาเราไปไกลถึงไหนคะ
ไปไกลจนน่าประหลาดใจเลยครับ ในระยะ ร้อยถึงร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ข้อมูลระบุว่ามันจะครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดที่พูดถึงก่อนหน้านี้ทั้งหมด
ค่ะ
แล้วยังขยายไปถึงพื้นที่บางส่วนของจังหวัดในภาคอีสานตอนกลางด้วยครับ
ภาคอีสานตอนกลางเลยเหรอคะ จังหวัดไหนบ้างคะที่เข้ามาอยู่ในลิสต์นี้
มีชื่อของมหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร และอำนาจเจริญโผล่เข้ามาในรัศมีทำการนี้ด้วยครับ
โห อันนี้คือนี่เหลือความคาดหมายไปมากจริง ๆ ค่ะ การพูดถึงรัศมีอาวุธจากชายแดนกัมพูชา แล้วไปถึงมหาสารคามได้นี่ มันเป็นภาพที่ไม่เคยนึกมาก่อนเลย
ใช่ครับ และนี่คือสิ่งที่เรียกว่า ศักยภาพบนกระดาษ หรือ on paper capability
อืม
มันคือการแสดงให้เห็นว่าภายใต้เงื่อนไขที่สมบูรณ์แบบที่สุด คือสภาพอากาศเป็นใจ ไม่มีระบบป้องกันใด ๆ มาขัดขวาง ข้อมูลเป้าหมายแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือระยะไกลที่สุดที่ระบบอาวุธนั้นถูกออกแบบมาให้ไปถึงได้
เหมือนสเปคความเร็วสูงสุดของรถซุปเปอร์คาร์ในโบรชัวร์สินะคะ ที่บอกว่าวิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในชีวิตจริงบนถนนพระราม สี่ ตอน หก โมงเย็น มันอาจจะทำได้แค่ สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
<laughs> เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ มันคือศักยภาพในห้องทดลอง แต่การใช้งานในสนามรบจริงมีปัจจัยที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก
ค่ะ
ซึ่งก็นำเรามาสู่ข้อจำกัดที่สำคัญข้ออื่น ๆ ของการวิเคราะห์แผนที่นี้
ใช่เลยค่ะ เราเห็นภาพกว้างของความเป็นไปได้กันไปแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกในสิ่งที่แผนที่นี้ไม่ได้บอกกันดีกว่า ซึ่งอาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำไป เมื่อกี้เราคุยเรื่องภูมิประเทศสามมิติไปแล้ว มีอะไรอีกบ้างคะที่เราต้องเอามาคิดประกอบ
ประเด็นที่ใหญ่มากอีกเรื่องคือ แผนที่นี้แสดงให้เห็นแต่ลูกธนูที่อาจจะยิงมา
อือหือ
แต่ไม่ได้แสดงให้เห็นโล่หรือธนูที่เรามีไว้ป้องกัน หรือยิงตอบโต้กลับไปเลย
อ๋อ หมายความว่ามันเป็นการวิเคราะห์แบบมองข้างเดียว คือมองแค่แสนยานุภาพของกัมพูชา โดยที่ไม่ได้นำขีดความสามารถของฝ่ายไทยเข้ามาคำนวณด้วยเลย
ถูกต้องครับ ในสถานการณ์จริงมันไม่ใช่การยิงเป้านิ่ง กองทัพไทยมีระบบป้องกันภัยทางอากาศ มีเครือข่ายเรดาร์ที่สามารถตรวจจับการยิงได้ มีระบบขีปนาวุธต่อสู้อากาศยาน และที่สำคัญคือมีศักยภาพในการทำลายล้างต้นต่อ
Counter Battery Fire
ใช่ครับ คือการยิงตอบโต้กลับไปยังตำแหน่งที่ยิงมาได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งปัจจัยเหล่านี้จะลดทอนประสิทธิภาพของฝ่ายโจมตีลงไปได้อย่างมหาศาล
แปลว่าการจะลากระบบยิงจรวดขนาดใหญ่มาตั้งยิงใกล้ชายแดนก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่าย ๆ โดยไม่มีใครเห็น
แน่นอนครับ
และเมื่อยิงไปแล้วก็ต้องพร้อมที่จะเจอกับการตอบโต้กลับมาทันที
แน่นอนครับ การปฏิบัติการทางทหารในยุคใหม่เป็นเรื่องของการชิงไหวชิงพริบ และการข่าวกรองด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องพิสัยยิงอย่างเดียว
ค่ะ
และยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่แผนที่ไม่ได้บอกคือ ภูมิประเทศเชิงลึก การลากเส้นบนแผนที่มันง่ายครับ แต่การจะเคลื่อนย้ายระบบจรวดขนาดใหญ่นักหลายสิบตันเข้าไปในพื้นที่ป่าทึบ หรือพื้นที่ภูเขาสูงชัน เพื่อหาตำแหน่งยิงที่เหมาะสมเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ท้าทายทางยุทธวิธีอย่างยิ่ง
ฟังดูเหมือนข้อจำกัดมันเยอะมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องภูมิประเทศ สาม มิติ ระบบป้องกันของไทย ความยากลำบากในการเคลื่อนย้าย มันเกือบจะทำให้แผนที่วงกลมนี้ดูไม่มีความหมายไปเลยหรือเปล่าคะ หรือเรายังควรจะให้ความสำคัญกับมันอยู่
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คำตอบคือเรายังต้องให้ความสำคัญกับมันอยู่ครับ
อ๋อ
แม้จะมีข้อจำกัดมากมายแต่แผนที่นี้ได้ทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของมันไปแล้ว คือการชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในกรณีเลวร้ายที่สุด หรือ worst case scenario
อืม
มันเป็นเครื่องมือที่บังคับให้ฝ่ายวางแผนป้องกันประเทศต้องคิด และเตรียมการสำหรับสถานการณ์ที่อาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน เช่น การป้องกันพื้นที่ อี อี ซี มันคือการตั้งโจทย์ที่ท้าทายขึ้น เพื่อให้เราหาคำตอบในการป้องกันที่ดีขึ้นนั่นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่ใช่คำพยากรณ์ แต่เป็นเหมือนบททดสอบที่ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนแผนป้องกันของเราให้รอบคอบยิ่งขึ้น ทีนี้ยังมีอีกประเด็นที่สำคัญมากที่แหล่งข้อมูลเขาก็ย้ำไว้ คือเรื่องความพร้อมใช้งาน
ใช่ครับ
มันต่างจากการมีครอบครองยังไงคะ
ความพร้อมใช้งานกับอืมการมีครอบครอง อืม ต่างกันมากครับ การมีครอบครองคือการมีชื่ออาวุธนั้นอยู่ในบัญชีรายการของกองทัพ ซึ่งอาจจะซื้อมา สิบถึงยี่สิบ ปีแล้วก็ได้
ค่ะ
แต่ความพร้อมใช้งาน คือสภาพของอาวุธในปัจจุบัน มันยังใช้การได้ดีแค่ไหน มีการซ่อมบำรุงตามวงรอบหรือไม่ มีกระสุนหรือจรวดสำรองในคลังแสงเพียงพอที่จะใช้งานต่อเนื่องได้นานแค่ไหน
อือหือ
และที่สำคัญที่สุดคือกำลังพลที่ควบคุมระบบนั้น มีความเชี่ยวชาญ และผ่านการฝึกฝนมาดีพอที่จะดึงประสิทธิภาพสูงสุดของอาวุธออกมาได้หรือไม่
ประเด็นเรื่องการฝึกฝนนี้น่าสนใจมากนะคะ เพราะอาวุธไฮเทคแค่ไหน ถ้าคนใช้ไม่เป็น มันก็ไม่ต่างอะไรจากก้อนเหล็กราคาแพง
ถูกต้องที่สุดครับ ดังนั้นการมีอาวุธพิสัยไกล หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อยู่ในรายการ ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้จะสามารถยิงจรวดทั้งหมดไปที่ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ได้ทันทีครับ
ค่ะ
มันมีปัจจัยเรื่องความพร้อมรบอีกมากมาย ที่การวิเคราะห์เชิงภูมิศาสตร์อย่างเดียวไม่สามารถบอกเราได้เลย
ชัดเจนมากค่ะ วันนี้เราคุยกันได้ครบทุกมิติเลยจริง ๆ สรุปภาพรวมอีกครั้งนะคะ คือเราได้เห็นภาพที่น่าทึ่งจากการวิเคราะห์เชิงภูมิศาสตร์ ที่แสดงให้เห็นว่าศักยภาพทางทฤษฎีของอาวุธสมัยใหม่มันขยายขอบเขตของสนามรบในจินตนาการออกไปไกลมาก
ครับ
จากแค่ชายแดนเข้ามาถึงใจกลางภาคตะวันออกและภาคอีสาน แต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้เจาะลึกลงไปในบริบทที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก ทั้งเรื่องข้อจำกัดทางภูมิประเทศ ศักยภาพในการป้องกันและตอบโต้ของฝ่ายเรา และความแตกต่างที่สำคัญอย่างยิ่งระหว่างศักยภาพบนกระดาษ กับความพร้อมใช้งานจริงในสนามรบ
ใช่ครับ แผนที่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการช่วยให้เราเห็นภาพความเป็นไปได้ทางกายภาพ และช่วยกระตุ้นให้เกิดการวางแผนรับมือ แต่สุดท้ายแล้วความมั่นคงที่แท้จริงของประเทศมันซับซ้อนกว่าวงกลมบนแผนที่มากครับ
อืม
มันถูกกำหนดโดยปัจจัยที่เรามองไม่เห็นบนแผนที่อีกนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ทางการทูต สภาพเศรษฐกิจ ดุลอำนาจในภูมิภาค และเครือข่ายพันธมิตรระหว่างประเทศ
เป็นการปิดท้ายที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองไปขบคิดกันต่อนะคะ นอกเหนือจากวงรัศมีบนแผนที่แล้วปัจจัยที่มองไม่เห็นอื่น ๆ อย่างเช่น การทูต ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ หรือแม้แต่แรงกดดันระหว่างประเทศ มีบทบาทในการกำหนดขอบเขตความมั่นคงที่แท้จริงของชาติเรามากน้อยเพียงใดคะ